สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจาก Thai PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 9:18 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารโรงเลี้ยงนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกทรงเปิดงานวันนิทรรศการวิชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครั้งที่ 16 ประจำปี 2566 และพระราชทานเกียรติบัตรแก่สถาบันการศึกษาต่างๆ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการนำเสนอผลการวิจัยและองค์ความรู้ใหม่จากสถาบันการศึกษาและหน่วยงานทั้งในและนอกกระทรวงกลาโหมได้แก่ผลงานด้านวิชาการและผลงานการวิจัยจาก 27 หน่วยงานจำนวน 74 ผลงานอาทิความสำเร็จในการนำส่งดาวเทียม TOS2 ดาวเทียมสำรวจโลกและการเพิ่มความมั่นคงทางสภาวะอวกาศของประเทศไทย ด้วยเทคโนโลยีดาราศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นำเสนอการต่อยอดองค์ความรู้จากงานวิจัยและทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจของผลิตภัณฑ์โปรตีนทางเลือกสู่ผู้ประกอบการยุคใหม่ให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานเพื่อเพิ่มมูลค่าทางธุรกิจของผู้ประกอบการ นอกจากนี้มีการนำเสนองานวิจัยใหม่ๆของมหาวิทยาลัยต่างๆเช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนำเสนอการพัฒนาคลังคัมภีร์ใบลานดิจิทัลจังหวัดน่านเพื่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมและการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนำเสนอหน้ากากผ้าแสดงผลผู้สวมใส่ที่มีอุณหภูมิสูงโดยการเปลี่ยนสีของสารเทอร์โมโครมิกและมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนำเสนอนวัตกรรมการวิจัยเพื่อความยั่งยืนและสร้างเกษตรมูลค่าสูงด้วยเทคโนโลยี สำหรับโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านำเสนอผลงานวิจัยและผลงานวิชาการของอาจารย์และนักเรียนนายร้อย อาทิการออกแบบระบบปั๊มน้ำอัตโนมัติด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ กรณีศึกษาหน่วยทหารพันดี กองพันทหารราบ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า การใช้ไข้เป็นยีสต์ในการผลิตเบียร์ การพัฒนาเสบียงรบประจำบุคคลจากผลผลิตทางการเกษตรของโครงการทหารพันดี และโครงการในพระราชดำริในโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า รวมทั้งงานวิจัยจากโครงการความร่วมมือระหว่างโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ากับศูนย์วิจัยสหวิทยาการเฉลิมพระเกียรติ 5 รอบพลเอกหญิงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามีผลงานวิจัยที่สามารถนำไปต่อยอดและเป็นประโยชน์ต่อสังคมวัฒนธรรมในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ส่วนโรงเรียนปิยชาติพัฒนาในพระราชูปถัมภ์นำเสนอผลงานวิจัยการผลิตและการตรวจสอบคุณภาพของผงเลือดไก่ครบส่วนเพื่อผลิตและตรวจสอบปริมาณเหล็กรวมและจุลินทรีย์ของผงเลือดไก่ครบส่วนพบว่ามีปริมาณเหล็กรวม 144 มิลลิกรัมต่อกรัม นิทรรศการปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 20-21 พฤศจิกายน 2566 เพื่อเปิดโอกาสให้อาจารย์และนักเรียนนายร้อยสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้โดยใช้กระบวนการวิจัยในการแก้ปัญหาต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสถาบันกองทัพบกและประเทศชาติ เพื่อส่งเสริมให้นักวิจัยนักวิชาการและผู้ที่สนใจได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์การนำเสนอผลการวิจัยและองค์ความรู้ใหม่ๆ เวลา 14:55 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในงานประชุมวิชาการและจัดแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการเกษตรภายใต้หัวข้อ Agritech and Innovation Moving Forward From Local to Global ซึ่งสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นในโอกาสครบรอบ 20 ปีของการจัดตั้งสวก.เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ความสำเร็จและความภาคภูมิใจในการเป็นผู้นำ การบริหารจัดการงานวิจัยการเกษตรสร้างความเข้มแข็งของภาคการเกษตรอย่างยั่งยืนเป็นเวทีในการประชุมวิชาการและจัดแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการเกษตรของประเทศ ในการสร้างการรับรู้ถึงความสำคัญของเทคโนโลยีและนวัตกรรมกับภาคการเกษตรรวมถึงสร้างความร่วมมือและเครือข่ายในการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมเพื่อผลักดันให้สินค้าเกษตรของไทยสามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก โอกาสนี้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดสุดยอดกาแฟไทยประจำปี 2566 ของกรมวิชาการเกษตร และพระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดรางวัลโครงการวิจัยดีเด่น รางวัลนักวิจัยด้านการเกษตรดีเด่น รางวัลนักเรียนทุนสวก.ที่มีผลงานวิจัยด้านการเกษตรดีเด่น และรางวัลผู้ประกอบการสวก.ดีเด่น ประจำปี 2566ในการนี้ทรงตัดแถบแพรเปิดงาน โดยคณะกรรมการและคณะผู้บริหารสวก.น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องพ่นสารชีวภัณฑ์แบบนั่งขับสำหรับใช้ในการผลิตผักปลอดภัยเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย และทอดพระเนตรที่ในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดพลิกโฉมเกษตรสู่ตลาดสากลด้วย 6 เมกะเทรนด์เปลี่ยนโลกแบ่งเป็น 4 โซนหลักได้แก่ นิทรรศการเทิดพระเกียรติและเฉลิมพระเกียรติ พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ไทยในการสนองพระราชดำริด้านการเกษตร นิทรรศการ 20 ปี สวก.และอาดาอวอร์ดจัดแสดงผลงานวิจัยเด่นของสวก.ในรอบ 20 ปี ภายใต้แนวคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ที่ช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงสร้างรายได้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการ โดยเป็นผลงานวิจัยและนวัตกรรมด้านต่างๆ เช่น Smart Farm for Future Agriculture และ Food for Future นิทรรศการ 6 เมกะเทรนด์เปลี่ยนโลก นำเสนองานวิจัยที่ขับเคลื่อนและพัฒนาภาคการเกษตรไทยให้เติบโต และสามารถแข่งขันได้ในเวทีโลก เช่น Health and Beauty รวมถึงนิทรรศการของหน่วยบริการจัดการทุนวิจัยในระบบววน.เช่นเทคโนโลยีน้ำแข็งโอโซนสำหรับยืดอายุการเก็บรักษาสัตว์น้ำ ภายในงานยังมีปาฐกถาและการบรรยายพิเศษในหัวข้อต่างๆ อาทิภาพรวมผลกระทบที่มีต่อภาคการเกษตร และการเตรียมรับมือของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เกษตรกรไทยจะเปลี่ยนไปด้วยวิจัยและพัฒนา และนวัตกรรมอาหารไทยสู่ความมั่นคงอาหารโลก ซึ่งเปิดโอกาสให้ภาคเอกชน นักลงทุน ผู้ประกอบการและนักวิจัยได้พบปะกัน เพื่อสัมผัสผลงานวิจัยจริง ก่อนนำไปต่อยอดเชิงธุรกิจต่อไป ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาประจำปีการศึกษา 2565 วันนี้เวลา 19:07 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาคารอเนกนิทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจังหวัดนนทบุรีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 841 คน มหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนาจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีในปี 2547 แบ่งเป็น 5 คณะ 9 หลักสูตร มีคณะพยาบาลศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์ คณะบริหารศาสตร์ และคณะนิติศาสตร์ สำหรับพระโอวาทที่พระราชทานแก่บัณฑิตใหม่มีใจความว่าเป้าหมายในการพัฒนาบัณฑิตคือต้องเรียนรู้ให้เกิดปัญญาในตนเองสามารถทำอะไรได้คิดอะไรเป็นและเห็นคุณค่าสังคมมุ่งเน้นในการพัฒนาด้านคุณภาพมนุษย์และสังคมการพัฒนาด้านการศึกษาเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนและสำคัญยิ่งไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงพื้นฐานบ้านเมืองใดที่มีความมั่นคงในด้านต่างๆที่ดีจะสามารถพัฒนาเจริญก้าวหน้ามั่นคงได้ นอกจากวิชาความรู้ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ความเจริญแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งซึ่งทุกคนจำเป็นต้องมีคือวินัย วินัยนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้บุคคลมีระเบียบแบบแผนที่ดีทั้งกายและใจพร้อมสามารถประพฤติตนปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จและความเจริญได้ซึ่งจะทำให้สังคมเกิดความสงบและเป็นระเบียบเรียบร้อย บุคคลผู้มีความรู้มีวินัยจึงเป็นผู้ที่สามารถนำพาตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติให้บรรลุถึงความเจริญและความมั่นคงอันวัฒนาถาวรต่อไปได้ ผู้แทนพระองค์มอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีประจำปีการศึกษา 2565 เวลา 10:13 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมราชมงคลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2565 ทั้งภาคเช้าและบ่ายรวม 2,749 คน พร้อมกันนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิโดยสภามหาวิทยาลัยได้มอบปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นวัตกรรมการจัดการแก่นายพลากรสุวรรณรัตน์ด้วย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมีเป้าหมายมุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมหรือ Innovative University ที่สร้างคุณค่าสู่สังคมและประเทศ ที่ผ่านมาดำเนินงานด้านต่างๆ เช่น พัฒนาหลักสูตรและนวัตกรรมการเรียนรู้ควบคู่กับการสร้างความร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชน โดยบัณฑิตมีอัตราการได้งานทำในระหว่างที่กำลังศึกษาและหลังจบการศึกษาเป็นเจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการรวมถึงสนใจศึกษาต่อมีจำนวนสูงขึ้น พร้อมกันนี้ผู้แทนพระองค์มอบโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆได้พัฒนาก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีสารสนเทศเทคโนโลยีเหล่านี้สามารถเป็นประโยชน์ได้อย่างยิ่งแก่การพัฒนาชาติบ้านเมืองในทุกๆด้าน บัณฑิตในฐานะที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีจึงควรจะได้เป็นกำลังสำคัญในการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เป็นประโยชน์แก่กิจการงานต่างๆอันจะช่วยเสริมสร้างความเจริญมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมืองในขณะเดียวกันแต่ละคนก็ต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอเพื่อให้มีความรู้ความสามารถสูงขึ้นกว้างขวางขึ้นและให้เท่าทันเทคโนโลยีซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอยู่ตลอดเวลาถ้าทำได้ดังที่กล่าวบัณฑิตก็จะเป็นผู้สามารถสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้แก่ตนเองแก่สังคมและประเทศชาติได้อย่างยั่งยืนแท้จริง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะอีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์สิริลาไปก่อนสวัสดีค่ะ